เป็นเวลาที่จะได้มานมัสการท่านอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลเพื่อกราบเรียนถามคำถามต่างๆกับท่านแล้วให้ท่านเปิดธรรมที่ถูกปิดด้วยพุทธวจนะให้กับพวกเรานะคะช่วงนี้คือช่วงเปิดธรรมที่ถูกปิดด้วยพุทธวจนะนั่นเองมานมัสการพระอาจารย์กันก่อนค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
วันนี้เปลี่ยนมุมหน่อย
<laughs> ดีนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
อ่าฮะ
ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะว่านี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนาป่าพงในหลายๆมุมเป็นวัดที่กระทัดรัดก็จริงนะคะแต่ว่าสงบเหมาะสำหรับการที่เราจะมาศึกษาธรรมะด้วยกันค่ะ จะกลับเรียนถามท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสืบเนื่องจากที่ได้กราบเรียนถามในวันก่อนเกี่ยวกับพระอรหันต์ดิฉันยังติดใจเรื่องนี้และคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยอยู่ด้วยเหมือนกันขออนุญาตนะคะท่านอาจารย์คะ
อ่าฮะอ่าฮะเชิญ
คือครั้งที่แล้วเคยกราบเรียนถามว่า พระอรหันต์กับพระอริยะเหมือนหรือต่างกันยังไงวันนี้ยังเป็นเรื่องพระอรหันต์อยู่
อือฮึ อือฮึ
แต่ จะขอเป็นการถามสืบเนื่องไปถึงพระพุทธองค์เลย
นะฮะ
ว่า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านก็เป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกันอย่างนั้นหรือเปล่าคะเหมือนกันไหมคะ
ใช่พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์เหมือนกับที่เป็นพระอริยะบุคคลขั้นสูงสุด ที่พวกเราปฏิบัติกันไหมคะ
เป็นอย่างนี้ พระองค์ตรัสไว้ด้วยพระองค์เองว่า อะไรเป็นความแตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ เอาพระอรหันต์แบบสูงสุดเลยนะคือเลิศทางปัญญา
ท่านเรียกว่าภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ
ใช่
แต่พระพุทธองค์เองเรียกพระองค์เองว่าพระ
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรคะท่านคะ
นั้น ในเมื่อเสมอกันที่วิมุตติ ที่วิมุตติเนี่ยเสมอกัน เมื่อทิ้งกายนี้แล้วเนี่ย ในวิมุตติไม่มีความต่างกัน
ค่ะ
แต่ในความต่างกันเมื่อ ยังไม่ได้ทิ้งกายนี้เนี่ย ผู้เจ้าเนี่ยคือพระอรหันต์ประเภทสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง
เมื่อยังไม่ได้ทิ้งกายนี้คือเมื่อยังเป็นบุคคล
ยังมีกายอยู่
อยู่ค่ะ
ยังมีกายมนุษย์อยู่เนี่ย
ยังทรงพระชนชีพอยู่ค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะ ผู้เจ้าจะเป็นพระอรหันต์ประเภทสัพพัญญูคือรู้ทุกเรื่องในโลกธาตุ แต่พระอรหันต์เนี่ย จะไม่ใช่ผู้ที่เป็นสัพพัญญู จะรู้เฉพาะ หนทางการหลุดพ้น นะ และความแตกต่างที่ชัดเจนที่พระศาสดาบัญญัติไว้ก็คือผู้เจ้าเนี่ยเป็นมัคคัญญู รู้มรรคก่อน เป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรค เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามเท่านั้น นะ นั่นหน้าที่สาวกเนี่ย คือผู้เดินตาม
ค่ะ
นะ เพราะนั้น ความสามารถผู้เจ้าเนี่ยสูงมาก
ค่ะ
ยังมีอีกหลายพระสูตรที่ ผู้เจ้าบอก ความต่างชั้นกันระหว่าง สาวกกับพระศาสดาซึ่งห่างไกลกันสูงมาก
ค่ะ
นะ ไม่งั้นพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยในครั้งพุทธกาล จะมาเคารพสักการะผู้เจ้าทำไม
ค่ะ
จะมายอมอยู่ในโอวาทผู้เจ้าทำไมในเมื่อเป็นพระอรหันต์เหมือนกันแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ดูแค่วันมาฆบูชาเนี่ยมาตั้ง 1,250 รูป
อืม
มาก็มาแสดงความเคารพ พระพุทธองค์ทั้งหมดพระอาจารย์คะเดี๋ยวขอขั้นตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อที่จะ
ใช่ ใช่ อือฮึ
ตอกย้ำให้กับท่านผู้ชมได้ทราบว่าถ้าอาจารย์ได้อธิบายในเบื้องต้นนี้เกี่ยวกับความแตกต่างของ
อือฮึ
พระพุทธเจ้า กับพระอรหันต์ธรรมดาว่าเสมอกันในความเป็นพระอรหันต์
เสมอกันที่วิมุตติ
เสมอกันที่วิมุตติคือได้บรรลุ
ตัววิมุตติเมื่อถึงวิมุตติเนี่ยเหมือนกัน
วิมุตติธรรม ค่ะ
ได้วิมุตติเหมือนกัน
ค่ะ แต่มีความต่างอยู่ความต่างนั้น ในขณะที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ใช้คำอย่างนี้นะคะก็คือพระพุทธองค์ก็เป็นสัพพัญญูแล้ว
นะฮะ
คือ
ใช่
มีปัญญาที่เลิศกว่าผู้อื่นรู้ทุกเรื่อง
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นความพิเศษมากที่สุดอยู่แล้วแล้วก็ยังทรงเป็นมัคคัญญู
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นผู้ที่ รู้หนทางที่จะปฏิบัติอย่างไร
อือฮึอือฮึ
จึงจะไปสู่การหลุดพ้น
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะคะก่อนจะมาถึงมัคโกวิโทค่ะ
อืม เป็นมัคคัญญูมัคควิทู
เป็นมัคคัญญู เป็นมัคควิทูแปลว่าอะไรคะท่านคะ
รู้แจ้งในมรรค
อ๋อค่ะ
อือฮึ
มัคควิทู วิทูแปลว่ารู้แจ้ง
อ่าฮะ
มัคควิทู คือพระพุทธองค์เองทรงเป็นผู้รู้แจ้งในมรรค
ใช่
เหมือนกับว่ากำลังจะบอกว่าไม่มีใครรู้แจ้งเท่าพระองค์หรือยังไงคะ
ถูกต้องใช่
นะคะพระพุทธองค์ของเราเป็นผู้ทรงรู้แจ้งในมรรคคือวิถีทางที่จะปฏิบัติให้ไปสู่การหลุดพ้น
อืม อืมอืม
คนอื่นไม่รู้เหมือนท่าน เป็นมัคคโกวิโทค่ะท่านคะ
เป็นผู้ฉลาดในมรรค
เป็นผู้ฉลาดในมรรค
อือฮึ
คนอื่นก็ฉลาดไม่เหมือนท่านอย่างนั้นด้วยไหมคะ
ไม่เหมือน
นะคะ
พระเจ้าฉลาดที่สุด
ค่ะถ้าอย่างนี้ต้องพูดให้แบบครอบคลุมเลยว่าพระพุทธเจ้าฉลาดที่สุดในมรรค
ใช่
เป็นมัคคโกวิโท
อ่าฮะ
โกวิทแปลว่าฉลาดที่สุดมัคคโกวิโท
อ่า
แต่สาวกเนี่ยเป็นแค่มรรคเดียวคือมัคคานุคา
มัคคานุคา
มัคคานุคาหมายถึง
เป็นผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้น
ค่ะแปลว่า
เป็นผู้เดินตาม
รู้มรรคเองได้ไหมคะสาวกเนี่ยค่ะ
ไม่ได้
ถึงจะเป็นพระอรหันต์ก็รู้วิถีนี้เองไม่ได้
ไม่ได้
นะคะ
เป็นพระอรหันต์ได้ก็เพราะฟังมา
และ อ๋อเพราะเดินตามมรรคพระพุทธองค์
ใช่นะ
เป็น มรรควิทูรู้แจ้งมรรคด้วยตัวเองก็ไม่ได้เพราะเมื่อกี้บอกพระพุทธองค์รู้คนเดียวดังนั้นเป็นได้อย่างเดียว
ไม่ได้ ใช่
ผู้เดินตามมรรค
เป็นผู้เดินตาม
ที่พระพุทธองค์ได้เป็นผู้ตรัสรู้รู้แจ้งนะคะเป็นผู้ฉลาดในมรรคนั้น
เพราะนั้นการสรรเสริญพระสงฆ์เนี่ยพระเจ้าจึง บอกไปด้วยว่าต้องสรรเสริญถูกนะ
ค่ะ
สรรเสริญอย่างถูกต้องคืออะไรเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบดีตรงควรชอบตามมรรคที่พระเจ้าสอน
คือหมายถึงว่าสรรเสริญว่า
นะ
พระสาวกที่ดีนั้นเป็นผู้ปฏิบัติดี ดีตาม
ที่พระเจ้าบัญญัติ
ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ เป็นผู้
ปฏิบัติตรง
ปฏิบัติตรง
ตามที่พระเจ้าบัญญัติ
ค่ะปฏิบัติตรงอย่างอื่นก็ไม่ได้ตรงด้วยคิดเอาเองก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
นะคะ
ปฏิบัติควร
ปฏิบัติควร
สมควรแล้วที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ยสมควรแก่ธรรมแล้ว
ค่ะ
นะแล้วปฏิบัติชอบแล้ว
ค่ะ
นะอย่างนี้
ปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกต้อง
ถูกต้องแล้ว
ปฏิบัติดีงาม
ใช่ใช่ตามที่พระเจ้าบัญญัติทั้งสิ้น
อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
นะ
นี่ก็คือวิธีที่เราจะสรรเสริญ พระสงฆ์ เพราะฉะนั้นบางคนถ้าไปสรรเสริญว่าโอ้ยนี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้วอย่างนี้ได้ไหมคะ
ตรงนี้เราได้ ไปตรวจหาแล้วว่าคำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ค่ะ
ด้วยธรรมเนี่ยนะ พระศาสดาเนี่ยใช้เฉพาะพระองค์เท่านั้นนะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่เคยใช้กับพระสาวกเลย
ฟังดูก็เหมือนคำพื้นๆนะคะรู้ตื่น
อ่าฮะ เบิกบาน
เบิกบาน
ใช่
อ๋อบางคนบางครั้งเคยได้ยินเหมือนกันนะคะที่ใช้กับคนอื่น
อ่าฮะ ใช่ใช่
แต่จริงๆไม่ใช่
อ่าฮะ เราไปดูในนี้นี่เจอ คำนี้โดยบาลีเนี่ยเป็นร้อยร้อยพระสูตร
ค่ะ
โอ้
ในร้อยร้อยพระสูตรเนี่ยดึงมาแต่ละอันเลยดึงมาแต่ละอันดึงมาแต่ละอันทุกอันเลยจะมีแต่ควบคู่ไปกับอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น
โอ
จะไม่มีบอกว่ารู้ตื่นเบิกบานกับสาวกเลย
้
อืมค่ะ
โอ
อ่าฮะ
้
น่าจะใช้เฉพาะพระพุทธเจ้าใช้เฉพาะพระพุทธเจ้าไม่น่านะคะเฉพาะพระพุทธเจ้า
ใช่ ใช่ แล้วจะทำให้โยงไปอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของคำที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด
ค่ะ
สมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง
ค่ะ
ซึ่งพระเจ้าก็เคยตรัสว่าคำของพระองค์เนี่ยเป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
และวลีคำพูดตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะคำพระศาสดา
อืม
อืม
ไม่ใช่สาวก มีคำที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ
อัน
อืม
แต่สาวกที่ไปทำตรงนั้นเนี่ยคือจำมา
นี้ท่าน ค่ะท่านกำลังจะหมายถึงบทสรรเสริญพระพุทธองค์
อ่าฮะ ใช่
คือบทอิติปิโส
อ่าฮะฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นถ้อยคำที่อธิบายถึงคุณสมบัติของพุทธองค์
ใช่
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ย มีในหลายพระสูตร
ค่ะ
พระสูตรหนึ่งที่สำคัญก็คือพระสูตรที่พระเจ้าให้ สงฆ์สาวกเนี่ยพระอรหันต์60รูปแรกไปประกาศพระศาสนา
ค่ะ
ค่ะ
เธอจงนำธรรมะที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงไปประกาศนั่นคือเอาคำพระเจ้าไปประกาศนั่นเอง
อืม
อืม
นั่นแสดงว่าไม่ได้อนุญาตให้เอาคำตัวเองไปประกาศนะ
ค่ะ
อันนั้นแปลว่าสงฆ์สาวกสมัยนั้นต้องจำต้องทรงจำทั้งอรรถะและพยัญชนะของพระพุทธองค์
ถูกต้อง อ่าใช่ใช่
อย่างถูกต้องแล้วเอาไปประกาศ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะ
งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด
ใช่
สมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ
ใช่
นะคะนั่นคือ ลักษณะของถ้อยคำที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์มีความสมบูรณ์ไปหมดเลยและให้ไปประกาศแบบสมบูรณ์ด้วยนะ
อ่าฮะ
ห้ามกระพร่องกระแพร่ง
ใช่
นี่คือจำเป็นจะต้องศึกษากันอย่างละเอียดรอบคอบถึงพุทธวจนะ
ใช่
ค่ะก็พูดถึงหนังสือสักหน่อยดีไหมคะ
อ่าฮะ
พอเห็นที่อะไรดิฉันอยากพูดถึงนะคะ
อ๋อได้
ท่านผู้ชมคะ หนังสือนี้เป็นหนังสือ1ใน33เล่มที่เหลือให้ท่านอาจารย์อธิบายค่ะ
อือฮึ อ๋อ
33 เล่มอะไรคะ
ก็ หนังสือนี้เรา ทำมาจากบาลีสยามรัฐ นะ คือตัวนี้นะ ในข้อมูลที่เก่าที่สุดตรงนี้ ที่สืบทอดมาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชนะ ก็จะมีสองส่วน คือส่วนที่เป็นคำที่ถูกแต่งขึ้นกับส่วนที่เป็น พุทธวจนะนะ คือคำที่ ออกจากปากพระตถาคตโดยตรงนะ ซึ่งก็มีการเพิ่มเติมกันมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะเป็นยุคนะ นั้น ประเด็นตรงนี้ พระศาสดาเนี่ยได้ตรัสว่า ให้ศึกษาและสนใจแต่คำตถาคตเท่านั้น นะจึงเป็น เรื่องที่จุดประกาย ให้เราต้องการทำตามพุทธประสงค์ของพระศาสดา เลย ดึงเอาพุทธวจนะที่อยู่ในบาลีสยามรัฐเนี่ยออกมา เอาอรรถกถาเนี่ยแยกออกไปให้ชัดเจนขึ้น เพื่อให้หนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยมีแต่คำพระศาสดาล้วนๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ทาสเคยทำมาแล้ว นะจะมีหนังสือ จากพระโอษฐ์5เล่มของ ท่านพุทธทาสเนี่ย นะ ถ้าใครเคยศึกษาก็จะมีหนังสือ5เล่มอยู่ ใน5เล่มนั้นเนี่ย ท่านพุทธทาสเนี่ยใช้เวลาถึง22ปีในการทำแต่เราเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ทำได้เร็วกว่านั้นเพราะยุคนี้เรามีคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เราจึงใช้เวลาเพียง 2-3 ปีเนี่ย
ค่ะ
ทำหนังสือพุทธวจนะมาเสร็จทั้งหมด
ค่ะ
33 เล่ม
อ๋อ
นะอันนี้คือเสร็จครบทั้งบาลีสยามรัฐใน45เล่มนี้
ค่ะ
เอาอรรถกถาส่วนที่ไม่ใช่พุทธวจนะออก จะได้พุทธวจนะเหลือ33เล่ม
ค่ะ
เล่มประมาณเนี้ย33เล่ม
นี่เพียงเล่มเดียวเท่านั้น
อ่าฮะ
ถ้าจะมีความตั้งใจที่จะให้หนังสือชุดนี้ ได้ปรากฏกับสาธารณะในลักษณะไหนที่ใดบ้างคะ
อาตมาว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยมีใครในโลกทำมาก่อน
ค่ะ
คือให้เหลือแต่คำพระศาสดา นะ แล้ว <coughs> เราก็ยังทำข้อมูลตรงนี้ ลงในแผ่นซีดี
ค่ะ
พร้อมกับมีโปรแกรมในการตรวจเช็ค อย่างละเอียด แล้วไปกว่านั้นเราก็ ทำลงในโทรศัพท์มือถือนะ
ค่ะ
ทำลงในโทรศัพท์มือถือที่ปัจจุบันถ้าใคร ใช้โทรศัพท์มือถือที่มี
ระบบปฏิบัติการ
ระบบปฏิบัติการของ Android นะก็จะสามารถใช้ได้
ค่ะ
นะอันนี้เพิ่งเขียนโปรแกรมเสร็จเมื่อไม่กี่วันนี้ตรงนี้จะเห็นแอปพลิเคชัน อีไตรปิฎกะ
ค่ะ
นะเมื่อกดเข้าไปปั๊บเนี่ย <coughs> พระไตรปิฎกจะขึ้นมาเราต้องการ วินัยปิฎกหรือสุตตันตปิฎก หรืออภิธรรมปิฎกนะ สุตตันตปิฎกต้องการเล่มไหนใน25เล่ม นะเราก็เลือกได้แล้วก็ กดอ่านได้ข้อมูลก็จะขึ้นมานะ
ค่ะ
และเราสามารถ ตรวจค้นประเด็นสำคัญของการทำตรงนี้เพื่อการตรวจค้น
ค่ะ
ข้อมูลจริง เพื่อต้องการแยกข้อมูลจริงออกจากข้อมูลปลอม
ค่ะ
อะไรที่ผู้เจ้าไม่เคยตรัสไว้ไม่เคยพูดไว้ทั้งชีวิตเนี่ยเอาออกไปก่อน จากศาสนาพุทธเพราะผู้เจ้าไม่เคยตรัสและผู้เจ้าบอกว่าคำพระองค์เท่านั้นที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะนั้นเราก็จะมีวิธีสแกนกดตรงนี้ปั๊บเนี่ย ก็จะมีแป้นพิมพ์มาให้แล้วเราก็คีย์คำที่เราสงสัยเช่นถ้าเราคีย์คำว่าอนาปาเข้าไป
ค่ะ
นะ แล้วก็ให้โปรแกรมตรงนี้ค้นหาก็ไม่กี่วินาทีก็สามารถค้นหาได้
ค่ะ
นะสามารถสแกนในนี้ได้เลยพระสูตรก็จะขึ้นมา จะลองทำดูไหม
ค่ะนี่ก็เป็นการที่ใช้เทคโนโลยีก้าวหน้าในการที่จะเผยแผ่สิ่งที่ถูกต้อง
อือฮึ ใช่ ใช่
นะคะ
ใช่
แล้วก็ เป็นความต้องบอกว่าอาจจะน่าอัศจรรย์ของเทคโนโลยีที่มาช่วยอีกแรงหนึ่ง
นะฮะ คือเวลาเรามีอะไรสงสัยเราไม่ต้องไปเปิดหนังสืออย่างนี้
ค่ะ
33เล่มอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไหม เรากดตรงนี้ทีเดียวปุ๊บวินาทีเดียวได้แล้ว
ค่ะ
นะ
ไม่ใช่โฆษณาขายโทรศัพท์นะคะคือกำลังจะบอกว่าความก้าวหน้าในการที่ท่านจะได้ช่วยมีส่วนร่วมในการที่จะสืบค้นด้วยตัวเอง
อือฮึ ใช่
ทางคณะผู้ศรัทธาที่เป็นศิษย์ของท่านคึกฤทธิ์โสติพโลวนาป่าพงลำลูกกาคลอง10เนี่ยก็เห็นความสำคัญก็ช่วยกันพัฒนากัน
อ่าฮะ ช่วยกันพัฒนาตรงนี้
จนกระทั่ง อยากจะให้ท่านบอกค่ะว่า
ใช่ อือฮึ
มีใครเคยทำมาก่อนไหมคะ
ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนในโลก
ค่ะ
เป็นครั้งแรกในโลกที่เราสามารถ ตรวจค้น นะความถูกต้องได้ในโทรศัพท์มือถือซึ่งตอนนี้มีอยู่ในทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วต่อไปอีก 3-4 เดือนเนี่ยจะใช้ในระบบของ iPhone ได้แล้วก็จะพัฒนาต่อไปในทุกระบบปฏิบัติการนะอือฮึ
ค่ะ ค่ะ ขออนุโมทนาโดยเฉพาะแม้อยากจะให้คนทำเขาได้
อ่าฮะ อือฮึ
รับการอนุโมทนาว่าเขาทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่ ใช่ประเด็นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ชาวพุทธ
ค่ะ
ทุกคนไม่ต้องมานั่งพึ่งอาตมา
ค่ะ
ทุกคนสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ด้วยตนเอง
ค่ะ
และเอามาสอบทานกันนะเพราะคำพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าวางหลักการไปแล้วว่า
ค่ะ
คำของใครพระองค์ไหน หรือคนไหนฆราวาสคนไหนพูดมาแล้วเนี่ย เกิดไม่เหมือนกันผู้เจ้าบอกอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านคำเขาจำให้ดีนะว่าเขาพูดอะไร
ค่ะ
แล้วเอามาตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยตถาคตซะก่อน
ค่ะ
คำของใครเหมือนเข้ากันได้นั่นแหละถูกต้อง
ค่ะ
คำใครไม่เหมือนเข้ากันไม่ได้นั่นแหละแสดงว่าจำมาผิด
อย่างนี้เขาอยู่ตรงไหนเขาก็ตรวจสอบได้
ค่ะ
ใช
ไม่ต้องมา
่
ส่วน
วัดนี้เขาอยู่ประเทศไหนเขาก็ตรวจสอบได้
เท่ากับโยมมีผู้เจ้าเนี่ยติดตัวเลย
ทั่วโลก
ทั่วโลกไปได้ทั่วโลก
ไปอยู่ประเทศไหนก็ตรวจสอบได้
นะคะ ดังนั้น
ยืนเดินนั่งนอนมีหมดเลย
วันนี้เราพูดกันสองส่วนคือส่วนที่เป็นลักษณะของการรวบรวมพุทธวจนะไว้ในสื่อแบบเดิมก็คือหนังสือ
อ่าฮะ อ่าฮะหนังสือ
ว่า กำลังอยากจะให้ผู้ศรัทธาช่วยกันร่วมสร้างนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำหนังสือชุดใหญ่นี่เพียงหนึ่งเล่มเท่านั้น
อือฮึ อืม
แต่ว่าจะมีอย่างเงี้ยอีก32เล่มต่อหนึ่งชุด
อ่าฮะ
เพื่อที่จะไปจำหลักไว้ในที่ต่างๆให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสสืบค้นด้วยตัวเองหรือถ้าท่านทันสมัยท่านมีระบบปฏิบัติการถ้าปัจจุบันล่าสุดก็ต้อง
ใช่ อือฮึ
Android แต่ถ้าต่อไปทางคณะผู้ศรัทธาที่เป็นผู้มีความรู้ต้องบอกว่าคนมีความรู้สนใจเยอะนะคะเรื่องพุทธวจนะเนี่ยก็ได้พยายามช่วยกันคิดวิ่งไล่ตามทุกระบบเพื่อจะให้เผยแพร่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ท่านก็คอยเงี่ยหูฟัง เปิดไปในเว็บไซต์ก็รู้เลยใช่ไหมคะของวัดนะคะว่าจะ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
ดาวน์โหลดเอาโปรแกรมนี้ลงมาใช้ได้อย่างไร
ใช่ใช่ ใช่
watnapp.com นะคะ watnapp.com ท่าน search เข้าไปแล้วท่านก็จะเห็นเรียกว่าไม่เพียงแต่การดาวน์โหลดอย่างนี้สามารถฟังธรรมย้อนหลังฟังธรรมเท่ากับคนที่กรุงเทพก็ฟังกันที่วัดนาป่าพงที่ปทุมธานีสิคะวัดเราอยู่ปทุมธานีนะคะลำลูกกาในคืนวันเสาร์ตอนค่ำท่านก็ไปหาดูในนั้นกลับมาที่รายการเราอีกนิดหนึ่งเหลือ11นาที
อ่าฮะ ใช่ อือฮึอือฮึ
ยังสนทนากับท่านเรื่องของความวิเศษของพระพุทธองค์
อ่าฮะ
อยู่คือความพิเศษกว่าพระอรหันต์รูปอื่นๆ ฟังดูเหมือนกับว่าแตกต่างกันแต่ดิฉันขออนุญาตที่จะ ถามด้วยคำพูดอาจจะหวือหวาไปสักนิดนะคะ
อือฮึ
ห่างชั้นกันมากไหมคะถ้าเปรียบเทียบระหว่างพระอรหันต์กับพระพุทธเจ้า
ห่างชั้นกันมากไกลกันมาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขนาดว่า ความรู้ที่พระเจ้านำมาบอกสอนทั้งหมดเนี่ยนะ
ค่ะ
พระอรหันต์แต่ละคนยังจำไม่หมดเลยนะ
โอ้
แต่พระเจ้าบอกความรู้ที่นำมาสอนทั้งหมดเนี่ยแค่ใบไม้กำมือเดียวนะ
อ๋อค่ะ
ความรู้ของพระองค์ทั้งหมดเนี่ยคือใบไม้ในป่าทั้งหมด
โอ้โห
มหาศาลมาก
ค่ะ
นั่นแค่
ป่าเดียวก็แย่แล้วค่ะ
นี่ขนาดใบไม้ในกำมือนะคือคำที่พูดมาทั้งหมด45พรรษา พระยังจำกันได้ไม่หมดเลย ใช่ไหม แต่พระเจ้าเนี่ยรอบรู้มาก
ค่ะ
แต่เนื่องจาก ความรู้นอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานพระองค์เลยไม่เอามาสอน
ไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
อ๋อ
เอามาสอนเฉพาะที่เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานเท่านั้น
ค่ะ แล้วเราจำเป็นจะต้องเราควรจะไปอยากรู้ไหมคะส่วนที่ท่านไม่ได้มาสอนนะคะ
ไม่จำเป็นไง เพราะไม่ได้หลุดจากปากพระเจ้าอะไรที่จะหลุดจากปากต้องเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้และประกอบด้วยประโยชน์
ค่ะ
เท่านั้น
จริงแท้ประกอบด้วยประโยชน์ดังนั้นเราเพียงแค่ใบไม้ในกำมือขนาดพระอรหันต์ท่านอาจารย์ยังบอกว่าเรียนไม่หมดเลยใช่ไหมคะเรียนจากใบไม้ในกำมือที่ไม่หมดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่โยมดูการตัวอย่างคือการสังคายนา ต้องใช้พระอรหันต์ถึง500รูป
ค่ะ
ที่ทรงจำได้แต่ละส่วนแต่ละส่วนและพูดออกมาเพื่อให้ทั้งหมดเนี่ยทรงจำไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ภูมิปัญญาแต่ละคนจะจำได้
ค่ะ
แล้วช่วยกันถ่ายทอดต่อไป อย่างนี้
นะคะ อันนี้ก็คือพระพุทธองค์ของเราเราจึงสมควรที่จะ ให้ความ เคารพหรือว่าให้ความเลื่อมใสให้ถูกต้องให้ความศรัทธาให้ถูกต้อง
อือฮึ ใช่ และเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ย ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ยศรัทธาตรงไหนไม่ใช่ไปศรัทธาที่รูปปั้นรูปหล่อแต่ศรัทธานี่เนื้อธรรม
ค่ะ
ตัวเนื้อธรรม พระศาสดาบอกว่า ธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา
ค่ะ
นะ นั้นตัวเนื้อธรรมะสำคัญที่สุดเราจึงพยายามเผยแผ่เนื้อธรรมะในทุกรูปแบบหนังสือแผ่นซีดี ในอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์นะในข้อมูลทุกอย่างนะ
ค่ะ
เพื่อกระจายคำพุทธเจ้าไปให้เยอะ
ค่ะ ก็ เท่ากับว่าที่นี่ทำหน้าที่หรือว่าทำงานทางด้านการเผยแผ่จัดว่ามากที่สุด ในบรรดางานทั้งหมดของวัดเลยใช่ไหมคะ
ก็จัดว่ามากที่สุดแล้วก็เป็นหลัก แล้วก็จัดว่าทันสมัยที่สุดแล้วในยุคปัจจุบันนี้เพราะเราทำอะไรนี่คือยังไม่เคยมีใครในโลกทำได้ตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่เพื่ออะไรเพื่อให้พุทธบริษัท มีความสามารถ
ค่ะ
เข้าถึงพระศาสดาของตนเองได้
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมื่อไรโดยไม่ต้องพึ่งพา หน่วยงานของรัฐหรือของเอกชนหรืออะไรก็ตามนะ
ค่ะ
หรือวัด
และตรงนี้หน่วยงานของรัฐยังเอาไปใช้ได้ด้วย
ค่ะ
เพื่อทำการเผยแผ่สิ่งที่ถูกต้อง นะ
ค่ะ
คัดกรองสิ่งที่ผิดออกไปเหลือสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
ใช้ประโยชน์ได้ทั้งพระทั้งฆราวาสคณะสงฆ์ต่างๆสามารถนำไปใช้ได้เป็นข้อมูลสาธารณะ เราทำให้ฟรีไม่คิดลิขสิทธิ์มูลค่าใดๆ
ค่ะ
นะ
ท่านอาจารย์ครับพูดถึงขณะนี้ท่านนั่งอยู่ตรงนี้พอทราบข่าวไหมคะว่ามีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานใดที่ รู้สึกสนใจ แล้วก็ไปทำต่อแล้วที่ว่าจะต้องพยายามทำรงเอาความถูกต้องของศาสนาที่ถือว่าเป็นหลักของประเทศนะคะ
อ่าฮะ ก็มีหลายหน่วยงานของรัฐพอสมควรนะ ก็อันนี้หน่วยงานของรัฐแต่ละส่วนที่นำไปขยายผลคงจะทราบดีอยู่นะอาตมาก็ ไปให้ความรู้กับหน่วยงานของรัฐหลายที่นะ
ค่ะ
ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ค่ะ
แล้วก็นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปใช้เป็นจำนวนมากอยู่
ค่ะ
นะ
พูดถึงในด้านการศึกษามีบ้างไหมคะ
ในด้านการศึกษาก็คงยังต้อง ทำการพัฒนาปรับปรุงไป
ค่ะ
นะ
ถ้าเกิดว่ามีครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะ นั่งชมรายการของเราอยู่
อือฮึ
และอาจจะเกิดนะ คิดว่าจำเป็นว่าจะต้องไปสอนนักเรียนดีกว่าจะได้เข้าใจกันถูกตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาควรจะทำอย่างไรเขาถึงจะได้
อ๋ออ๋อ อ่าฮะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์และดาวน์โหลดข้อมูลมาได้เลย
ไปสอนได้ อ๋อค่ะ
นะ ตอนนี้เป็นรุ่น ทดลองใช้ซึ่งยังต้อง พัฒนาโปรแกรมอยู่แต่ในรุ่นทดลองใช้นี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อืม
ค่อนข้างสมบูรณ์
นะคะ
นะ
นี่ก็เป็นโอกาสท่านอาจารย์คะขออีกสักนิดนึงนะคะ
อือฮึ
สำหรับคำถาม จริงๆเข้าใจว่าคำถามนี้ก็เกิดจากคนที่ก็รู้เหมือนกันว่าพระพุทธองค์เนี่ยไม่ได้ ทรงเน้นเรื่องวัตถุมงคล
อือฮึ
แต่ทีนี้เหมือนกับเราก็อยู่กับโลกสมมุตินะคะ
อ่าฮะ
บางคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะและถ้าหากว่าศรัทธาพุทธวจนะด้วย อยากมีวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่งเอาไว้ติดตัวเพื่อให้ระลึกถึง
อ่าฮะ
องค์พระศาสดาเนี่ย
อ่าฮะ
วัตถุมงคลนั้นควรเป็นอะไรคะท่านคะ
อืม ธรรมะไง มีธรรมะเนี่ยติดตัวเนี่ย นะเป็นมงคล สุดยอดแห่งมงคลละเพราะนั้นอย่างพระองค์
เอาแบบคล้องคอไปไหนมาไหนได้ไหมคะ
พระองค์ตรัสมงคล38เนี่ยคือตัวเนื้อธรรมนะ
ค่ะ
เป็นเนื้อธรรมเนี่ยมงคลตามแบบพระเจ้า นั้นถ้าเรามีมงคลในแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย มันก็จะเกิดการเบี่ยงเบนไปเบี่ยงเบนไป
อ๋อค่ะ
ส่วนเรื่องของการมีวัตถุที่ถือว่าเป็นมงคลนั้นเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอที่พระเจ้าตรัส นั้นเราก็
ค่ะ
ไม่อยากลงไปที่วัตถุ คนจะยิ่งยึดติดกับวัตถุ และเวลาคนยึดติดกับวัตถุแล้วเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยพ้นจากชาติชรามรณะไม่ได้
อ๋อค่ะ
เพราะพระเจ้าตรัสว่า เมื่อเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมมีคือการปรากฏแห่งนามรูปเนี่ยจะมี
ค่ะ
เมื่อการปรากฏแห่งนามรูปมีภพชาติชรามรณะก็จะมี
ค่ะ
คนนั้นจะหลุดพ้นไม่ได้
ค่ะ
นั้นกลายเป็นว่าเรากำลังหยิบยื่นการไม่หลุดพ้นให้กับเขา
อ๋อค่ะ
นะ แต่เราก็ ไม่ได้ตำหนิคนกลุ่มนี้
ค่ะ
คนกลุ่มนี้คือกลุ่มบุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น
ค่ะ
เป็นคนดีเบื้องต้นคิดกุศลมากกว่าอกุศลคนพวกนี้จะถูกเก็บตัวไว้ในสวรรค์ นะ
อ๋อยังไงก็ได้ไปสวรรค์
ยังไงก็ได้ไปสวรรค์นะ
ค่ะ
แต่ถ้าต้องการถึงความหลุดพ้น ก็ขอให้ศรัทธาในธรรมะ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะหลุดพ้นได้
ค่ะ ถ้าจะให้ท่านอาจารย์แนะนำนี่ก็เลยไม่แนะนำเป็นวัตถุสิ่งของแน่นอน
นะฮะ
ยังไงก็ไม่แนะนำ
ไม่ค่อยแนะนำเนื้อธรรมะ
<laughs> ค่ะท่านแนะนำเนื้อธรรมะเพราะว่าวัตถุมงคลมีคนแนะนำเยอะแล้ว
มีคนแนะนำเยอะแล้ว
นะคะแล้วก็ไม่ได้ใช่เรื่องเสียหายทั้งหมดเพียงแต่ว่าไปไม่ถึงที่ที่ควรจะไปได้ถึงเท่านั้นเอง
อ่าฮะ ถูกต้อง แหมโยมสรุปได้ดี
ธรรมะ <laughs> สาธุค่ะก็ ดังนั้นสักบทหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะที่ท่านบอกว่าเป็นธรรมะของพระพุทธองค์ที่จะติดเป็นวัตถุมงคลติดตัว
อ่าฮะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เลือกเอาบทใดก็ได้ที่เราชอบอย่างนั้นหรือไงคะ
บทใดก็ได้คำเดียวยังได้เลยสติคำเดียว
ค่ะ
หรือละนันทิคำเดียว รู้อะไรมาปุ๊บพยายามละความเพลินให้ไว
ค่ะ
หรือสติระลึกได้กลับมาที่กายให้ไว
ค่ะ
พอแล้วแค่นี้เป็นบทประจำตัว
ในเมื่อท่านอาจารย์พูดถึง พุทธวจนะที่ย่อมาเหลือสั้นมากใช่ไหมคะสติหรือละนันทิอย่างนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เลยอยากกลับเรียนถามท่านว่า สมมุติ สมัยก่อนดิฉันจะมีปู่ย่าตายายชอบบอกว่าจะขึ้นรถให้ท่องคาถานั้น นะคะ
อือฮึ
จะอยากสอบได้ให้ท่องคาถานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เราจะท่องพวกนี้เป็นคาถาผิดไหมคะ
คาถานี่ต้องเป็นคาถาพระศาสดา
ค่ะสมมุติว่าดิฉันท่องสติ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 
แล้วต้อง
<laughs> เป็นการท่องคาถาไหมคะ
ถ้าเราท่องแล้วเนี่ยเราไม่รู้ความหมาย
ค่ะ
มันก็จะไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสาธยายธรรมที่เพื่อการหลุดพ้นเนี่ยต้องรู้ความหมาย เมื่อเรารู้ความหมายแล้วสติคืออะไรคือการระลึกได้ เราไปนั่งท่องอยู่มันก็เหมือนกับการที่เราไปนั่งอ่านสลากยาแต่ไม่กินยา
ค่ะ
โยมยกกินเลยเมื่อยกกินเลยแล้วโยมไม่ต้องไปนั่งอ่านสติสติสติใช่ไหมหรือไปนั่งอ่านคุณสมบัติของยาโยมกินไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โยมหายแน่นอนก็คือฝึกการระลึกได้กลับมาเลย
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยนะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ให้ถูกด้วย
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าให้มีธรรมะแทนวัตถุมงคล
อ่าฮะ
ก็เลยจดธรรมะใส่กระเป๋าไว้
อ่าฮะ
แล้วก็ ท่องเป็นคาถา
อ่าฮะ
หรือว่าท่องเหมือนนกแก้วนกขุนทองไม่เกิดประโยชน์
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อย่างไรก็ไม่เกิดประโยชน์ต้อง น้อม
น้อมเอามา
เอามาใช้
ใช่เอามาใช้นะ
ใส่ตัวเลย นะคะท่านผู้ชมดิฉันก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับความกระจ่างในการที่จะเข้าถึงคำสอนของพระศาสดาท่านอาจารย์ได้นำเอาพุทธวจนะหลายบทนะคะในการที่จะมาตอบคำถามให้กับพวกเราในช่วงเปิดธรรมที่ถูกปิดด้วยพุทธวจนะและดิฉันเชื่อว่าท่านทั้งหลายเนี่ยรู้ได้ใช้เป็นกันพอสมควรแล้วล่ะ เพียงแต่ว่า ความ ตัดสินใจว่าเอาไปใช้เลยเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่ายังยุ่งอะไรเงี้ยมีนะคะเพราะดิฉันก็ยุ่งอยู่นานเหมือนกันกว่าจะตัดสินใจใช้ <laughs> ก็ให้กำลังใจทีนี้วันนี้จะขออนุญาตท่านอาจารย์นะคะก็จะอ่านพุทธวจนะในบทที่เกี่ยวกับ สิ่งที่ได้ตรัสถึง คำสอนที่บัญญัติไว้ค่ะพระพุทธองค์นะคะได้ ตรัสว่าให้ใช้ธรรมวินัยที่ตรัสแล้วเป็นศาสดาแทนต่อไปในบทพยัญชนะที่ตรัสแก่พระอานนท์ดังนี้ค่ะว่า อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแล ค่ะ หมายความว่า ถ้าใคร สนใจศึกษาใช่ไหมคะก็จะเป็น
ใช่
ฆราวาสผู้เลิศด้วยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ไม่เพียงแต่ภิกษุผู้เลิศท่านก็เป็นได้ค่ะดังนั้นในวันนี้เรามานมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาป่าพงลำลูกกาคลอง10ที่ท่านได้เมตตานำเสนอพุทธวจนะให้กับพวกเราเป็นความรู้อยู่เป็นประจำทุกวันค่ะ
นะ